ขอเชิญท่านซึมซับความชื่นฉ่ำแห่งสายทานธรรมว่าด้วยเรื่อง อยากเป็นคนแบบไหน
กิจโฉ มนุสสปฏิลาโภ
การเป็นมนุษย์นั้นแสนยาก หลายท่านอาจแย้งในใจว่าการเกิดมาเป็นคนไม่เห็นจะยากเย็นอะไร พ่อแม่สมสู่กันตามธรรมชาติ บุตรธิดาก็มีโอกาสเกิดมา พิจารณาในแง่ชีววิทยา เชื้อของบิดาจำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านตัว แข่งขันกันแหวกว่ายเข้าสู่ครรภ์มารดา ฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการ ล้มหายตายไปในระหว่างทาง เหลือเพียงตัวเดียวที่รอดเข้าไปผสมในรังไข่มารดา กว่าจะได้กำเนิดเกิดมาจึงมิใช่ง่าย คลอดออกมาแล้ว กว่าจะเจริญเติบโตรอดจากปากเหยี่ยวปากกาก็ยากเย็นแสนเข็ญ แต่ถึงจะยากอย่างไร ในทางพระศาสนาท่านยังว่าไม่ยากเท่า การเป็นคนในทางด้านจิตใจ ท่านอธิบายว่า คนแบ่งเป็นห้าประเภทคือ หนึ่ง คนนรก คือคนที่ร้อนรนด้วยความโลภโกรธหลง เกลือกกลั้วในการทำชั่วทุจริตเป็นอาจิน สอง คนเดรัจฉานหรือคนสัตว์ ทำอะไรก็เพื่อสนองสัญชาตญาณอย่างสัตว์เพียงอย่างเดียว อยากทำอะไรทำ ไม่คำนึงถึงความถูกผิด พร้อมจะทำชั่วได้อย่างเปิดเผยและอย่างหน้าตาเฉย สาม คนเปรต คือคนที่หิวกระหายตลอดเวลา ไม่รู้จักอิ่มจักพอ เห็นแก่ตัวจัด มุ่งแต่กอบโกย ยังกับคิดจะอยู่ค้ำฟ้า สี่ คนมนุษย์ คือคนที่มีจิตใจสูง รู้อะไรควรไม่ควร รู้จักละอายใจ ยับยั้งชั่งใจ ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ห้า คนเทวดา คือคนที่มีหิริโอตตัปปะ ละอายชั่วกลัวบาป ไม่ทำชั่วทั้งที่ลับและที่แจ้ง มีชีวิตบริสุทธิ์สะอาด เป็นคนเพียงแต่กายนั้นไม่ยาก เป็นคนทางจิตใจนั้นยากกว่า หากจิตใจตกอยู่ในอำนาจกิเลสก็เป็นได้แค่คนเปรต คนสัตว์ คนนรก ถ้ายกจิตใจให้สูงขึ้นก็เป็นคนมนุษย์ หรือถ้าจะให้ดีที่สุดก็เป็นคนเทวดา แล้วคุณล่ะ จะเลือกเป็นคนแบบไหน?